เจ็บทั้งแก่แล้วพุ่น
ปื๊ด ดกคักดกเนี่ยโอ้หลาย เอามันที่ได้กินแล้วตัวป้าพิณนี่ จุ่มเดียวแต่ตัวเจ้าได้แกงไงนะอีหลอกนะโอ้ยจะไกลอยู่ไกลได้อพี่น้องมันติดคัน
น้อยกับแย่
<laughs> เห็นบ่นั่นพุ่นนะเบิ่ง ปลาอีหลอกนะครับปลาถูกอย่างเลยนะครับเห็นบ่ อีหลอกเต็มเลย เพียเพียสวัสดีครับมื้อนี้กะนะครับมานะครับหับป้าพิณนะครับเด้อ ไปหานะครับเลาะนะครับพี่น้องมื้อนี้กะอยู่ หน้าสวนป้าพิณนะครับ มาเบิ่งนะครับผลไม้รากไม้แล้วนะครับมีแต่งามๆนะครับเบิ่งบักละมุดนะครับ ละมุดเราโขดพอโขดแม่ดกนะครับเบิ่งพุ่นนะ บักละมุดบักนาวนะครับ เรากำลังบูรณะสวนเราอยู่นะครับนี่ของอยู่ของกินเต็มเลยนะครับ เพีย บักละมุดนะครับส่งไปลูกไผ่เรื่อยนะครับแล้วบานนะครับนี่ เพียเบิ่ง ปื๊ดบักละมุดพันหน่วยเป็ดถึงหน่วยหานหน่วยเป็ดถึงหน่วยหาน มัน พันหน่วยหานเตะ ป๊าดเบิ่งพี่น้องเนี่ยเบิ่ง มันพอบ่มบ่เด้ป้าพิณ บ่ ปลูกกิน คอยกินฮอนแต่ของเองดอก พันหน่วยหานนะพี่น้องเด้อเป็นหน่วยอันพันอันหน่วยเป็ดเด้หน่วยหาน <laughs> ลูกงามๆหวานๆนะครับผมได้ซิมแล้วนะครับเด้อนี่ ซิมแล้วเรียบร้อยนะครับ เฮ็ดหยัง หัวอีกแล้ว เอาคือเป็นตะนอนเว้นดีแท้ปะ โอ้ อยู่ข้างในเฮ็ดหยังกันแต่งบกม่วงเด้ บักสีดาพันธุ์โบราณเด้นี่ กินได้บ่นี่ โอ้กินได้ ปุ้ยว่าสวนแม่ร่มรื่นขนาดว่าเป็นแต่
เด็ดปวด
ใส่หวกอยู่ใส่ เนี่ย
ของ
ใส่ โอ้นั่นเด้เต็มน้ำอยู่
เป็นพ่อพันธุ์มัน
พุ่นเตอยู่พุ่นเต มีปองไปบ่ล่ะทางพุ่นเฮา
นี่ตะวันไม่พุ่นแล้ว
โอ้แอมไว้บ่ล่ะ
แอมเบิด
คือว่าฉีกขโมยหลายคักแท้
นี่เล่นนกนะเดี๋ยวนี้เข้ามาแล้ว
นกอ่ะ นี่เด้ข้างเทิงก็เอ็ดแอมแบบ
เบิดเรียบร้อยแล้ว
บ่ให้นกเข้าได้เลย
ที่
เวลาลูกออก
นกกินเบิด
ขยายออกบ่ประเทศนี้นี่แหละ
ท่านบ่ใหญ่บ่ขยายหรอก
เนี่ย เฮาก็คือว่าเฮาปล่อยให้มันใหญ่อยู่นี่เลย มันก็โอ้เป็นหลายร้อยตัวเด่นนะ
พันบุญแล้ว
นั่นแหละ เนี่ยหลายตัวเด้อพี่น้องเด้อนี่กบ มีถูกบ่บ่ป้าพิณ
มีถูกบ่
อันนั้นพอพันธุ์แม่พันธุ์คือน้ำแดงจริงครึ่งแถวทางพุ่น
เป็นน้ำมัน
ฮะ
น้ำมันไข่ก่อน
โอ้เดี๋ยวสิอ้อมไปทางพุ่นนะครับพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งอย่าเข้าไก่เฮาเดี๋ยวประเทศนี้มีบ่
ไก่ออกคอกไปแล้ว
มีเป็นแต่นอนดีๆพี่น้อง
ทุนผักกินนู้นน่ะทุน
ใช่แต่แมงนุนทางใด
ผักกินนู้นเอาไปปลูกว่า
ผัวมักอันปลูกเมียมักเลี้ยงนะครับเด้อ นี่บ่ถือกันเลยนะครับ
มันได้เด็ดหลงแซ่บแล้วผู้ใด
เอียงเอาม่วงอ่ะ
ผักอีนูน
เอามันคือขึ้นไปคักไปแน่แท้ไม่ ใบมันจะลวกอย่างแซ่บเด้มันขมอำลำดีๆเด้
โอ้ยแก่ที่สอง
บ่มีหากมันจังหน่อยเด้อ
นี่เด้ ว่าไว้ทาง
โอ้ให้จักต้นนี่
เอาเพียงละสองต้น
ใจอยู่ไส
นี่เด้
โอ้เดี๋ยวค่อยโกนเอา
หากมีตัวใดนี่เด้หากมันได้ปลูกเอง
โกน อีนุนนะ
นี่นะหากมันน่ะ
เอาไปพอได้ลวกกินนะ
เป็นท่อนนี่
เนี่ย
ติดเบิดนี่นี่
เจ้าคือรู้
เรื่องบ่รู้กับพ่อนี่เด้ก็ตัดออกได้นี่ตัดออกนี่ก็ปลูกนี่ตัดอันนี้ก็
เฮาไปเสียบไว้แม่นบ่
ตัดออกไว้
ผักอีนุนเด้อพี่น้องสิพาไปเบิ่งใบอ่อนๆเดี๋ยวอันยามนั้นยังบ่เอา
ซ้ำนี่ซ้ำนี่
ครับ
ปลูกหลายแท้โพด
บ่มันแซ่บดีเด้เฮาลวกกินมันขม
มือเด้
มันขมอำลำนะพี่น้องผักอีนุนน่ะเนี่ย แล้วราคาแพงพร้อมนะครับ มันบ่แม่นถูกเด้ครับเหง้าหนึ่งเขาขายเป็นร้อยกันเลยนะครับ เหง้าหนึ่งเนี่ย ขายกันเหง้าละ100เลยนะครับ ที่ว่าซ้ำคืบหนึ่งเนี่ย เขาเจ้าช้ำแล้ว นี่ป้าพินมันลวกได้นี่ซ้ำนี่
วันขึ้นพวกสิตัดออกสิไปมา
เจ้าก็ไปเก็บไปฝากเนี่ยเนาะจากเทละกำ
เทียเด้หัวแต่ขึ้น
นี่นะ เนี่ยมันลวกแล้วมันขมอำลำแล้วพี่น้องเด้อ เนี่ย
นี่นะ
โอ้ มันขึ้นทั้งต้นไม้พุ่นเด่น
เออสิตัดลงเบิดเลยขึ้นมาพี่ ตัดทิ้งไว้ต้น
บักนาวมีบ่บักนาวใส่ มีหน่วยแก่หน่วยหยังบ่บักกูดก็เก็บไปฝากหน่อยเด้อบักกูดอยู่นาบ่ค่อยบ่งามเลย
เก็บเอาวันนี้นั่นมันมาเด้อ
อยู่หน้ารถอยู่หน้ารถ
มาที่ตาบักนาวดิ
ป๊าดโคตรพ่อโคตรแม่บักนาวดกคัก
ติดบ่เป็นเลย
อีหยังเนี่ยใบต้นอีหยังกับต้นอีบุกตินั่น เนี่ย
บักนาวบ่ฮู้กันติดเด้
ปืดอันนี้อีบุกแกงแซ่บบ่ป้าพินนี่ แกงแซ่บบ่นี่ คือบ่แกง บ่แกงจักเที่ยเนี่ย ฮะ
เนี่ยก่อนนี่
ป๊าดบักนาวนะ เป็นอีบุกนะครับแล้วก็นี่ครับบักนาวต้นเดียวนะครับ กินเบิดบ้านขายได้พร้อมนะครับมันแก่แล้วเด้ป้าพินนี่นะ
แก่เป็นได้บุ
ข้างในนะนี่นะ
เออบอกแล้วมันมาเก็บมันแก่แล้วพุ่น
ปืด ดกคักดกเนี่ย มันพันโคตรดกนะเนาะ โอ้ยตอนได้หน่อยเด้อป้าพินเนี่ยอยู่ในนี่นะเบิ่ง นี่หน่วยนี่แก่แล้วนี่ครับเพิ่นบักนาวแก่ใส่ถุงบับรถนี่ นี่ เอาไปตำบักหุ่งก่อน จัก 3-4 หน่วย โอ้นี่ครับ จะเก็บเอาบักนาวป้าพินนะครับ
โอ้ยมันเน่า เอาไปตำส้มสดๆนะโคตรแซ่บ
เสียบแล้วหนึ่งเบิ่งพุ่นนะสองหน่วยนั่น เห็นบ่นี่ครับแก่แล้ว
หวานพอไหมเด้อทุนหวาน
ได้บ่ โคตรแก่นะครับ นี่พี่น้อง ดกตะอ่อนซ้อนพี่น้องเบิ่งเต็มดินเต็มดอนอยู่เบิ่งฮอดหญ้าย่อยฮอดขี้ดินนะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่ อีบุกก็มีนะครับแกงแซ่บคือหยังนะครับนี่เบิ่ง เฮ้ย อึดบ่อยากนะครับ
มันขายเขาขายมาละ 2-3 บาท
นะ
บอกว่าจะซื้อว่าเก็บเอาวันเดียว
บ่ยามพวกยามถึงเวลายา
บักนาว
เขามาขาย
ปื๊ดมันสิฮอดขี้ดินดอกป้าพิณนี่นะ
นี่ล่ะได้เม็ดของแท้
นี่ปลูกบ่ต้องไปซื้อเขาเลยนะครับ มันดกแฮงครับ ไร่เม็ดบ่ป้าพิณนี่
หมู่นี่บ่แม่น
เม็ดหลายติ <laughs> บ่ไร่เม็ดหลาย
เม็ด
บ่ไร่เม็ดแต่เม็ดหลายนะครับ <laughs> โอ้ย ตาย
แล้วก็เม็ดหลาย
ไสๆ จะว่าสิพาไปเบิ่งหยังเกาะ อยู่ไสเกาะ ผักหวานที่คือกบเกาะ ไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งโซนนั้นนะครับเด้อ อันนี้บ่แม่นบักนาวไร่เม็ดนะครับ เม็ดหลายนะครับ <laughs> โอ้ ตาย ใบมะกรูดครับ เบิ่งเอาโลดครับ ก็ใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ โคตรงาม
ลุงเอ็นมาไปหกต้นนะ ทุนได้มี
เนี่ย
ใหญ่ที่ลุงเอ็นมา
เบิ่งจนได้เอาแนวค้ำไว้นะครับ ดกบ่ดกนะ
เราปลูกแล้วมัน
ปื๊ด เบิ่งนะ เดี๋ยวสิมาเอาอันผักอีนุ่นนำป้าพิณอยู่นะครับเด้อนี่ มันสิขมอำลำนะครับ ผมมักกินนะครับ
เขาเฮ็ดม้วนละ 30 บาท อันนี้หาเคี้ยวนะ หายอด
ก็ยังว่านั่นล่ะ มันผักอีนุ่นมันแซ่บ แต่งกิ่งบักม่วงแล้วก็
มันเบิดยอด ตูนติดตัด ตัด ตัด เห็นขึ้นไป
ผักอีนุ่นเบิดตินั่น
เห็นไปพี่ปะทีนี่
เปิดพิณ อีเกียวอันป้าก็มีตัวนี้
นี่ล่ะ
ก็เกียว อีเกียวมาจากจังหวัดเลยเด้อนี่ เบิ่งเงาแล้วนี่
มาจากนา
นี่อีเกียวนะครับนี่ เป็นอันนี้อีเกียวมาจากจังหวัดเลยนะครับนี่ ชุดเดียวกันที่ว่าเอามาตัวนี้ อันนี้ดอกดิน ใส่ผักหวาน มันกำลังแตกตัวนั้นปะ อันนี้ปลูกด้วยเมล็ดตัวนี้
แม่น
ฝังเมล็ดเลยนะครับ เนี่ยมันสิเป็นจังซี่นะครับเด้อ อันนี้คือเพิ่นฝังเมล็ดนะครับ นี่ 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 มันสิออกจังซี่ล่ะ นี่ อันนี้ก็คือกระเจียวนะครับ นี่กระเจียว กระเจียวป่า อันนี้ก็อีบุก เออ อีบุกติ อีลอก เอามันก็ขึ้นหลายแท้ แม่ม เต็มเลยนะครับ
แตกพุ่น
อันนี้คือสวนนะครับเด้อ สวนป้าพิณนะครับ
มื้อนี้นะคือว่ามีคนเอาไปปลูกเลย
ส่วนมากเพิ่นบ่ได้ปลูกกินนะครับเด้อ เพิ่นปลูกไว้คนลักนะครับ นี่ นี่หลายนะครับ ผักหวาน โอ้โห มันขึ้นดีๆ ตัวผักหวานนะ
นี่นะมื้อนี้นะคนคือว่ามา
เพีย ผักหวานนะครับพี่น้อง ได้กินดอกแค่แบบนี้นะ คือป้าพิณ
เก็บมาต้นสิค่อยหอม
ได้กินดอกบ่นี่ นี่
เอ้ย
ดอกมันเป็นจังได
ดอกกระเจียว
เออ เพีย กระเจียว เต็มอยู่เด้พี่น้องเด้อ ทั้งกระเจียวทั้งอีหลอกนะครับ ทั้งนี้ก็เป็นอีหลอกนะครับ อีหลอก อีหลอกเพีย เพีย เพีย เห็นบ่พี่น้อง อีหลอก อีหลอกป่าเลยนะครับนี่ เห็นบ่ เต็มเลย ปื้อกำลังขึ้นนะ เป็น โอ้ หลาย เอามันที่ได้กินแล้วตัวป้าพิณนี่ จุ่มเดียวแต่ตัวเจ้าได้แกงไงนะอีหลอกนะ โอ้ย จะไกลอยู่ไกลได้อพี่น้อง มันติดคัน <laughs> เห็นบ่นั่น พุ่นนะเบิ่ง ปลาอีหลอกนะครับ ปลาทุกอย่างเลยนะครับ นี่เห็นบ่ อีหลอกเต็มเลย เพีย เพีย
อยู่สวนได้เลยหดอยู่
หลาย มีแต่อีหลอก ฝังหัวไว้เลยบ่ป้าพิณนี่ มันกำลังแทงขึ้นนะเบิ่ง มันหน้าฝนเนาะ มันก็ขึ้นด้วย ในอีเกียวนะ นี่เด้ อีเกียว ทางพุ่นก็มีนะครับเด้อ กระเจียว อีหยัง นี่ ผักหวานนะครับ มะนาว มะม่วงพุ่นได้กระเจียวป่าอีกนะเพิ่งพุ่นนะพี่น้อง มีแต่กระเจียวนะครับ ส่วนทางพุ่นก็เป็นผักมีสี่ใบนะครับ พวกอิหยังก็ประพินนั่นนะอันตะไคร้ข่า แล้วก็อิหยังก็ใบกะเพรานะครับ ปื๊ดเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
นี่หัวทุน
เต็มเลยอิหยัง
วันนี้ ยาแต่ก็มาหลอกของก็ถมอยู่
โอ้ยเขาบ่ลอกขึ้นมาดอก จะปื๊ดอันนี้เป็นดงเลยเด่นนะ มีงูหลายบ่ป้าพินอยู่นี่ พอมีอยู่ติ พุ่นเป็นคาลิงนะครับทั้งพุ่นเด้อ
คนขายทุนมัน
คาลิง
ทางน้ำเลยกับคน
ตะไคร้หยวก
จงไว้
นะครับ อัน ใบกะเพรา อันนี้ยังก็ ไอ
เกี่ยวเพิ่นล่ะ
กระเจียวเบิดเลยนะครับ เป็นร้อยๆต้นนะครับ หรือหลายกว่านั้นนะครับ พื้นที่นะครับ
นี่นะพวกว่าที่ต้นปลูกมันไม่ดีอยู่
เนี่ย โอ้นี่ดิมันออกจาก ในมันเลยตัวนี้ เพาะจากในเลยนะครับผักหวานเฮานี่ คักๆนี่กระเจียวนะครับ เพิ่นปลูกไว้แต่ ประดับสวนนะครับ เพิ่นบ่ได้ปลูกกินนะครับเด้อนี่ เพิ่นปลูกไว้ให้มันมีทุกอย่างนะครับ กินบ่ทันครับพี่น้องว่ายังไงกินบ่ทันดอกเบิ่งแล้วหลาย เป็นร่มรื่นนะครับนี่ร่มรื่นนะครับหกกับหกร่มรื่นกับร่มรื่นนะครับ เพีย
น้ำ
แต่กบเฮาอยู่ทางใด เอา
มันก็กินไปเถอะทุนลวกเห็นล้นเพิ่นแล้วนี่
บักนาว
น้ำนี่ ต้นมันนั่ง
หาเบิ่งยากเด้อพี่น้องเด้อสวนน้อยๆนะครับสวนน้อยๆ
เบอร์นี่นะ
เพียใบกะเพราเราอึดนะครับ ยอดผักอันเอียงก่อนนะ ที่เขาเจ้าเอาไปออมนะ
นี่พริไทยก่อน
แล้วก็
พริกไทย
พริกไทยขึ้นต้นแล้วตัวนี้ปื้อก็ขึ้นเร็วแท้
ทุนนี่ท่านปลูกอยู่
พวกนั้นมันขึ้นไปถึงต้นอีกน้อยก็สิกินบ่หวาดบ่ไหวตัวนี้พริกไทย
กินลงไป
ปลูกแตะโดนไปนี่
ปลูกพริกไทยนี่
เบิ่งมันขึ้นไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ เพียเพียเพียขึ้นไป มันขึ้นน้ำต้นไม้เลยนะครับพริกไทยนี่ ขึ้นน้ำต้นยังก่อนนี่นะ
ยุง
ผักอีหุ่มนะครับมะรุมมะรุม
มารุมมา
นั่นแหละมันขึ้นน้ำต้นมะรุมนะครับพี่น้องเอาไปปลูกใส่ต้นมะรุมจังซี่ก็ได้เด้อครับเด้อนี่เขาสิกอขึ้นไปเลยนะครับ พริกไทยนี่ ก็พอได้กินอยู่นะครับพริกไทย ใส่ อันนี้ก็เป็นเกากบ นี่ก็เป็นบ่อกบอุ้ยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวนี้ เวลาเฮาสิไข่เฮ็ดจังไดบ่พิษนี่เฮาจับออกแยกออกไปเห็นบ่ทั้งพุ่นมีบ่ทั้งพุ่น
บ่ ลูกน้อย
จักแม่นนี่นี่
แม่มัน 10 กว่าแม่
10กว่าแม่ เวลาเฮาสิอันให้มันไข่เฮาแยกแม่นบ่ แยกให้มันผสม แล้วมันก็สิไปไข่ในน้ำใหม่แม่นบ่
แม่น
โอ้นะครับนี่ก็คือกบปลาพินนะครับ เลี้ยงบ่มีบ่ขาดจักเที่ย ไม่ขาดกบ ผักหวานนี่เดี๋ยวงุ้มตบหมอบเต็มแมบมีแต่ผักหวานแม่นบ่นี่มันงอกไปบ่พิษนี่
งอกแล้ว
งอกเบิดไป
มันนี่ก็
เอางอกเบิดอีหลี โอ้เอาพัดลมนะครับเด้อเอาพัดลมมาครอบนะครับ อันนี้ก็งอกไปนี่
งอกแล้ว
งอกแล้วงอกแล้วนะครับผักหวาน แม่นเบิดเลยตัวนี้นะผักหวานนะ แม่นเอเลี่ยเลยว่ะ
มันอยู่ห่มน้ำ
บักหลายอย่างหลายแนวนะครับ
นี่บ่เห็นดอก
มีบ่อยู่นี่
หมวกน้อย บ่ค่อยเห็นดอกนี่มัน
มันเป็นหวกติ
หมวกน้อย
เป็นหวกน้อย
บ่คืออย่าง
เพิ่นเฮ็ดดีๆเลยครับพี่น้องกันนกกันหนูนะครับ กันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามารบกวนนะครับ
เนี่ยแต่ว่าต้นหยังคือยังต้นน้อยกว่า
กันอย่างกันบ่ได้อย่างหนึ่งคือคนนะครับพี่น้อง
ไอ้ต้นนี้ได้นี่
อิหยังอีกล่ะ
แต่ก็ต้นหยังคือมันเป็นเหลืองๆนวลเลย
ต้นดีปลาคอบ่
กอน่ะบอกคือน้อยกอน้อยนะ
เอาเจ้ามาแต่ไส
เหลืองๆน่ะเอาน้ำไปวันใจ
ตูน
บ่แม่น
เพิ่นบีบแตรรถ
นะครับมื้อนี้ก็นะครับ มา หาปลาพิณเด้อพี่น้องเด้อนะครับกะคร่าวๆนะครับเด้อพี่น้องก็บ่ได้ นะครับ ให้ทายให้ครบเบิดดอกพี่น้องกัน นิดๆน้อยๆนะครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะผมสวัสดีครับ